โอ้ นี่คือเจ้าของเห็ดนะคะ เจ้าของเห็ด มาหมาดๆ ใหม่ๆ สดๆ เต็มถาดเลยค่ะ เจ้าแม่เห็ดละโงก เจ้าเดิม เจ้าเก่า
นี่เราก็อยู่เลย
คนอื่นไม่เห็นแต่เขาเห็นนะคะ ดูสิ ละโงกล้วนๆ เลย ไข่เบิ่มเทิ่มเลย เห็นไหมเนี่ย โอ้ สุดยอด แกงใส่ยอดมะระเล็กน้อย ขมอมลำ
ฮะ
ฮะ ใครจะเหมาเหรอ จะเหมาเหรอ
เดี๋ยวเราเอาเพิดช่างว่า
ฮอดที่เด้อ
ฮอดภูเหล็กไฟ
ไปหาที่ภูเหล็กไฟนะคะ เจ้าของเห็ดบอกว่าไปที่ภูเหล็กไฟนะคะ นี่คือเห็ดภูเหล็กไฟ
อยู่ให้มันหก
หกแล้วภูเหล็กไฟใช่
เนาะ ก็เล็กเนี่ย แม่ก็ข้ามไปอยู่เดี๋ยวนี้ ภูเหล็กไฟ
ใครไม่เคยเห็นเห็ดละโงกล้วนมาดูเลยนะคะเนี่ย
ล้วนๆ เขาที่ขาย
เอาต้มไว้ให้ลูกให้เต้า
คืออีสีอีซื้ออยู่
บ่เพะแล้วคืออีซื้อ
เขาก็เยอะอยู่ แต่ว่าเอาไว้ให้ลูก ค่อยเลยย่าสี
ย่าสีให้ลูกกินเสีย
เอาลูกกินเสีย ลูกเลี้ยงไม่โต
ก็แบ่งเอาละสักเคิ่งสักทอง
เออ เอาเคิ่งก็เอา จะได้กินสดๆ นะ อร่อยมาก
ไปภูเหล็กไฟ
ภูเหล็กไฟอันแถวแถวเท่าของป้าของเท่าแล้วเน่าเบิด
ตอนที่ป้าเจ้าทอดทิ่มมันนะ
เท่าไปนะ
ตอนที่เจ้าลงนะ
มี มีอันเดินทางนั่นโจนแม่นถ้าไปบ้านแม่นเขาก็ยังซื้อ
แน่
แหมไปมีหอดค่ะ
ถ้าไปมีหกกันก็มีไป คันมันหกแล้วก็ไม่ได้ลงไป แล้วมันนี่
เมื่อวานนี้ถ้าไปเขาว่าไม่มีอะไรจะใส่นะ เพราะมันเยอะ ถ้าหาบมามันก็จะเสีย ว่าอะไรมันจะ อะไรนะ มันจะเป็นผงไปหมด มันก็ไม่น่าทาน เนี่ยดูสิ มีแต่ไข่
เอาเด้อ บอกกับบอกเฮ้ยทานนะบ่
แถวทางนั่นนะ แถวทางหลุดนั่นนะ หลายอ๋อ
ปานนั้นเท่ากันก็ไปหาเพิ่นไม่เห็น
มันมีเห็นได้เท่าแล้วว่าสั่งลุทางด่านพะรู้แล้วว่าบ่เห็น
สิเลอบ่เพสิเลอแล้วว่ามีฮอดคุณพัดฮอดโดด่านดอกฮักนี่ค่ะ
ไปถึงด่านดอกฮักคุณบ่
เออ ไก่เม่นอีเคิมไปฮอดขี้ดินแดง
แถวเม่นอีเคิม เอา ซื้อจะมันซื้อยากนะ เม่นอีเคิมด่านดอกฮัก
ด่านดอกฮัก
ถ้าซื้อแล้วบ่ดี
อ่ะ แค่นี้เด้อ
มันน่ะ